สวัสดีค่ะช่วงนี้นะคะ เรากำลังจะพากันไปที่ที่ที่ไหนนะ
ตลาด
ตลาดนะคะตลาดสดของอำเภอเชียงคานเขาบอกว่าผ่านไปสองไฟแดงนี้ไฟแดงแรกผ่านไปแล้วนะคะ
ตลาดสด
ดูกลุ่ม กลุ่มผู้คนเสื้อสีชมพูกลุ่มนี้ไว้ให้ดีนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในคืนนี้
ระวังรถชนตายนะ
มาเมืองเชียงคานค่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปตลาดสด
มีแต่คนแย่งพูด
อ่ะพูดพูด
มีแต่คนแย่งพูดแล้วไม่ค่อยได้พูดเลย พวกนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
พูดไปเลยพูดไปคนเดียว หิวข้าวแล้วไม่รู้ตลาดสดจะมีอะไรให้เรากินหรือเปล่า
มีแต่ของสดกินไม่ได้
เออซึ่งหมูทำกินไม่เป็น
เห็ดล่ะเห็ดล่ะ
ได้แล้วก็ไก่สด
ชอบนะที่จริงก็ชอบไก่สด ก็ลองลงมากิน
เจนนี่ทำไมกิน กินไม่ได้เจนนี่กิน
แต่นี่แต่นี่ก็ทำกินดิบเลยใช่
เอ้ากินน้ำด้วย เจนนี่
อ่ะมองหน้าสิมองกล้อง
เจนนี่ชอบเห็ดสดไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เห็นสดไม่ชอบ ชอบชอบดอกไม้ชนิดหนึ่ง มันมีสีทอง
มันเป็นยังไงคะ
มันเป็นทองทอง ชอบชอบเนื้อหมูสดด้วย
ที่นี่เราอีกไกลไหมคะถึงตลาด
แล้วมีเลือดสดๆอาบยิ่งโอ๊ยเปรี้ยวปาก
ที่นี่เรียกปอบนะคะที่นี่
สมปากแห้ง ข้ามถนนใช่ไหมคะ เยี่ยวอ่ะ เห็นไหมหมูพาข้ามถนน
นี่เราก็ต้องข้ามถนน
อ๋อ
ไปนี่
ตายแล้วตายแล้วข้ามถนน
เฮ้ย เพื่อนหาย ตอนนี้หายไปแล้วหนึ่งคนนะคะเพราะว่าข้ามถนนไม่ได้
ที่นี่คือ ที่นี่คือเชียงคานนะคะไม่ใช่เคียงคานส่วนใหญ่เคียงคานจะเยอะ
เดี๋ยวปลดปลดรอคนแก่ด้วยค่ะ
โอ้ยเขามีปัญหาตลอดเลยก็ไม่เข้าใจเขา
ทำไมคะเจนนี่เขาเป็นอะไรคะ
คือเขาจะมีปัญหาในการเคลื่อนที่เนื่องด้วยอายุหรือรูมาตอยเราก็ไม่ทราบได้
เหตุผลเพราะ
รูมาตอยกินแล้วนะมา
แก่ แก่ไง
แก่แล้วไป
ทวดไง
เราจะไปตลาดสดแต่เราจะได้กินข้าวอยู่เซเว่นก่อนรู้สึกว่า
ไม่ทำไมต้องกินข้าวเซเว่นอ่ะ
ว่าหิวมาก คิดว่ามันน่าจะแบบว่า หาข้าวง่าย
เออ ซึ่งตอนนี้เราจะได้ไกลไหม
พบกันใหม่ที่ตลาดนะครับ